เช้านี้ที่โครงการหลวงภูพยัคฆ์จังหวัดน่านนะครับ มาอยู่ที่นี่เข้าวันที่3แล้วครับ วันนี้จะมาดูป้าเกียวทำอะไรให้กินอีกครับ อ้าวสวัสดีป้าเกียว
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาติดอยู่ที่ภูพยัคฆ์ค่ะฝนตกมา 2-3 วันแล้วค่ะ คิดว่าทีแรกคิดว่าวันนี้จะลงก็ลงไม่ได้แต่ฝนมันตกค่ะ เพราะว่าทางมันจะลื่นค่ะ ก็เลยต้องอยู่ต่อค่ะ วันนี้ก็มีต้มยำกุ้งค่ะ แล้วก็มี ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราหมูค่ะ ผัดกะเพราหมูแล้วก็มีผักกูดเมื่อกี้ลุงวิทย์เขาไปเก็บใบมะกรูดมาค่ะ ใบผักกูดค่ะ
<laughs>
ใบผักกูดเดี๋ยวก็มาป้าเกียวก็มีน้ำพริก ทำน้ำพริกปลาย่างไว้ค่ะ เดี๋ยวก็จิ้มน้ำพริกปลาย่างรับประทานกันค่ะ แล้วก็มีไข่ตุ๋นด้วยค่ะ ไข่ตุ๋นด้วย
อาหารชาวบ้านง่ายๆครับวันนี้
ทำอาหารง่ายๆค่ะ เพราะว่าอยู่บนนี้ก็ ใบมะกรูดอะไรก็ไม่มีค่ะ ก็มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ ก็ยังไงก็ยังอร่อยอร่อยนะคะ นี่เป็นกุ้งค่ะ กุ้งอันนี้
อันนี้จะต้ม <coughs> อ๋อจะทำอะไรกุ้งต้มยำกุ้งเหรอ
ฟิตมาจากในตู้เย็นค่ะ ต้มยำกุ้งค่ะ
อ๋อวิวโดยรอบนะครับของภูพยัคฆ์นะครับเป็นโครงการหลวงนะครับ มากันสองคันมากันสองคันครับ อากาศดีครับอากาศดีสดชื่นทั้งวัน
หนาวเลยค่ะ ทุกอย่างอร่อยอร่อยค่ะ <laughs>